เด้อครับพี่น้องมื้อนี้ นึ่งปลาเด้อพี่น้อง นึ่งปลา ครับ ตำแจ่วมื้อนี้ เนี่ยพี่น้องโอ้แซ่บเลย กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อแป๊บนึง ผักสุดยอดนี่ครับพี่น้อง
ยกไปพุ่น
แล้วพี่น้องโอ้
ห่อนมาก
ผลไม้ครับ
มาไหมอ้ายผู้เฮ็ดน่ะ
ซึ่งขนมเส้นโอ้สุดยอดครับ
เอาถ้วยมาใส่อีกแน่มันเลยบ่มีถ้วยใส่กับข้าว
พูดอะแซ่บหลาย
เอาปลาไหลแห้งเนาะ
ใส่หลายแซ่บหลาย
แซ่
เป็นเมียง
ครับ
บนัวครับ
จ้ะ
ขอบคุณเจ้าภาพขอบคุณเชฟนะคะ
แซ่บแซ่บ
มันเป็นเมียงข้าไม่ยางหรอกอ๋อ
พูดอะบุยเดี๋ยวผักกำลังหนึ่งเดี๋ยวมันมีอันทานเดียว
นะ
อ๋อผักหนึ่งก็มีอันบ่
พักหนึ่งอีกนี่
ผักหนึ่งกำลังหนึ่งอยู่
เออก็ไม่เอาหม้อกระทะลวกเราลวกนะ
สี่เห็นบ่
เออ
ลง
สี่
พี่เอาปลาใส่ไป
เกิดแล้ว
ไปแล้ว
ลงเกิดแล้วแป๊บ
อืม
เอามาพี่น้องที่เขากัน
แซ่บๆค่ะขอบคุณพี่สอนนะคะแย่แล้วค่ะ
แซ่บบ่
อร่อยมากเลยเชฟทำอร่อยมากเลยค่ะ
อืม
ใคร ใครไม่เลียนิ้วให้เตะ
เฮ็ดไปตามกันเยี่ยมเลยเหรอครับจักแซ่บบ่แซ่บครับ
อร่อยเวอร์ค่ะ
ผู้แซ่บว่าหิวข้าวผู้แซ่บว่าหิวข้าวก็ได้ว่าหิวข้าวซื่อบ่ได้ว่าแซ่บ
ขอบคุณพี่โอพี่กันค่ะ เจ้าภาพขอบคุณเชฟ
อืม
พูดครับพี่น้อง
เอาเพื่อนไม่มากินเหรอ
เอาไปเรียกพรรคพวกมากินด้วยนะ
อืมขึ้นนาง
บ่
นั่งคุยแต่หวยกันอยู่นั่นแหละ
ถนัดดีนะคะ
ห่อขนมเส้นครับพี่น้อง
สร้างละ บ่มาสร้าง
เออถึงเวลา
ตายพี่แน่เนี่ย
ครับ
เนี่ย
บึ้ง
มันจะของในวิดีโออะแม่
บึม เมเก็บฝีแล้วนาง
ขอไปเบิ้งอันทีเวลาแช่มากับหัวที่พูดเดียวเนี่ย
เกิดแซ่บปื้ย
เตรียมกันง่ายๆนะใน
มีคนฝากถามว่าตำหงเมเก็บฝีแล้วตำแซ่บบ่พะนะวะแซ่บสนักวะแซ่บคือเอาครับ
แซ่บจนวันนั้น
คือรถไม่ต้องใช่ไหม
แต่ขอแต่น้ำนะ
จนเลี่ยมือหมดแล้วครับตำแล้วตำบักฮุงอะฝีมือแล้วบ่ธรรมดาเนี่ยมีเก็บฝีแล้วตำฮุง
วันนั้นมันขึ้นกินแต่น้ำมาสั่น
ผู้ใดไม่กินเสียใจ
กินเป็นไหมพี่หนุ่ม กินเป็นไหม
พี่คุย
นี่ครับ
กินไม่พูดขนาดนั้นก็คงจะอร่อยอยู่
นี่ครับ
กินไม่พูดไม่จาคุยอย่างเดียวเลย
มีผลไม้อาหารหวานข้าวหมด
ทุกอย่างค่ะวันนี้
มีหอดบักท่านหน่อยพี่น้อง
เนาะโอ้นี่พัก
จ้ะ
พี่พักนี่เรา
นี่ครับ
นี่น่าสดเหรอ
นี่ครับ
ไอ้นุ่มมาพักกันนะให้คนนี้
สลัด
ครับผักเดี๋ยวเพิ่นผักสลัด
นี่ไงเต็มเลยนี่แบ่งไปทางนู้น
เอา
แซ่บๆอย่าฝ่าไปกวนมันจะฟีแล้วกำลังแซ่บอยู่
อืม
กินมะเปล่า
อย่าฝ่าไปใส่เราเด้อคุณอ่ะ
ไม่พูดไม่จาเลย
ลงคลิปไป2-3รอบมีแฟนคลับบ่ได้มีเจฟฟี่
อืมก็ดีแต่เราดีดังเลย
ผู้ใดผู้ใดแบบเนี้ย บ่แม่นลุงพ้นเป็นอยู่บนนี้
ลุงพลตอนนี้เสร็จเลยลุงพล
โจโจ้ครับ
ครับผม
คนรูปรอครับคนปากหวานบอกว่าเก่งอะไรไทยก็ดีดี
เอา เอา แซ่บ
มอมเลยบ่เนี่ยคุณโอ้
เนี่ย
จังซี่แม่เขาสิแซ่บคัก
แต่พี่เห็นแล้ว
ยำ จั่ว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 จังซี่แม่
อืม
ได้ฝากที่ห้องพักหนึ่งแล้วพักหนึ่งมั้ง
ฟังพูดกินไปพี่หนุ่มพี่หนุ่มอร่อยไหมพี่ Delicious for you.
ยอด
Good good.
ลุงไอ้เอิ้นหมูพวกแม่ละมาปัง
ปลาเต็ม
มีหอดผลไม้พี่น้อง
มาเด้อ
เกี๊ยวบักเล่นเกี๊ยวบักนี่ครับ
มาเด้อกิน
บักเลน
จังได๋ก็แซ่บ เพิ่นหิวข้าวก็ว่าแซ่บ
จ้ะ
ผู้อิ่มแล้วก็ว่าบ่แซ่บปานใด
โอ้ YouTube ติดต่อพินส่งให้เรียบร้อยแล้วเนี่ย
เหรอครับ
เนี่ยดูสิ ใช่ป่ะ ไม่ใช่เหรอได้พินยัง
ยังครับยัง
ยังนะ
กินไม่ได้
น้ำจมมันขึ้นกดอะไรกระแช่ไปไง
2,000บ่ครับ
นัวถั่วที่ไอ้สอน
ไอ้ตรง
นี่นะครับ
อะไรมันกดยังไง
มันก็ไปสักกลับไม่สวน
ผมกดติดตามถ้าป้าแกไอ้ขายน้ำตกปูซางเด้งขึ้นมาหน้าเฟซเลย เพราะถ้าเรากดติดตามจะทำอะไรมันจะขึ้น
รบกวนอาจารย์เซ็นตรงนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ย ผมเข้ามาในคลิปเลย
เที่ยง
คือว่าอะไรตัวแบบขายเคยบนเนี่ยนะ
บ่มีเล่า
เอาคือว่าตั้งกล้องเลย
เนาะ
ตั้งบนทันเนาะก็
ตั้งว่าจะมีคนติดตาม
บ่มีสมาธิไหมล่ะส่วนสิคนต้นก็ได้เนาะ
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
ไปจะโจ้เผ็ดบ่
เผ็ดเนี่ย
โอ้
เผ็ดพริก
กินพริกกับเผ็ดนะธรรมดา
ผักมันบ่เผ็ดเผ็ดแบบพริก
ใส่เลยเนี่ย
มองลามมันแซ่บเลยบ่
มันดีนะ ไม่ต้องไปหากินน้ำมันตับปลาแล้ว
ไอ้นี่ผมเป็นลูกเขยของไอ้นี่ได้ยังอีสานได้ยังผมข้าวเหนียวไม่ติดมือแล้ว
กินหอยเนี่ย
ไม่ได้จับยังไม่คือ
ใส่ปลาด้วยเหรอ
ได้ไหม
ไม่ได้ต้องจับก็มือ
เขย
มันต้องใช้นิ้วเนี่ยนิ้วกลางในการบีบบี้แบบ
เป็นเขยสารคามได้ยัง
นะโดมมันต้องใช้นิ้วกลางบี้กับนิ้วโป้งเนี่ยบี้ให้เป็นอย่างเงี้ย
คนเลยติดมือแล้วแต่ยอดขายยังไม่ได้
เบิ่งการกินเด้อพี่น้องเด้อผม ถ่ายเบิ่ง
ต้องจับมือดูถ้ามือสากอ่ะเคยขยัน
ได้ไหม
มาค่ะ ลามากินกับแก้วบอกอันนี้เลยนะ
ได้ไหม
แก้วบักเล่น
ว่าเปิด
การ
แก้วอย่างนี้นะ
อัน พ่อใหญ่อันไม่ตีต้องหาเจ้าบอก
โอ้ ไปสร้างเรื่องอะไรอีกวะเนี่ยอะไรทุกอย่างนี่แหละ
สันทาที
แซ่บๆพี่น้อง
ถ้าเดานะ
จ้ามาเด้อจ้า
เปิดมาเปิด
มาจ้ามาจ้ามาเด้อจ้า
เปิด
เออ
ไม่ใหญ่เหรอ
อ๋อเออ
บอกแต่งงานรู้แล้ว
มวนเลยยังไม่แรกครับพี่น้องกินข้าวเนี่ย
แต่งงานใหม่แล้ว
ดี
มีหอดนางเอกหมอลำครับ
เดินเมียบ่อยไง
นางเอกหมอลำเฟิร์ส
กับปลากับเจียว
เอาไปเมื่อไหร่เอาไปได้กี่วันแล้ว
ข้าวแล้ว
โอ้
ไม่ตี
ใส่มันจะพังแล้ว
ขอต่อ
ก็คือว่า
ยังไม่เรียนรู้ไหมเลยนะ
น่าจะเอาไปจำนำแล้วล่ะ
เราไม่มีสกายแล้ว
ตรงเงินแต่ท้ายรถด้วย ท้ายรถด้วย
โอนไปให้แล้ว10,000
เออมี
แซ่บๆพี่น้อง
ป้า ผู้ว่าเฮ็ด
กินเหล้าก็ดีกินเบียร์ก็แซ่บ
โอ้ของมาของแซ่บของครอบครัว
เป็นยูทูบเบอร์เนาะคนดัง
ต้องมาเผ็ดแต่ว่าต้องกินไหนแล้วเราดี
คนดังของประชาชนเนาะ
กินหยังก็แซ่บพี่น้อง
ไม่ค่อยกินไหนไม่ค่อยกินให้เบิร์ดละ
มี FC แล้วกิน
กินปลากอกับไอ้ง่วงเด้อนะ
ห่อน่ะห่อเมียง
พูดข้าวเหนียวเราบุยบุยข้าวใหญ่น่ะบ่โอ้ย
แรกๆ2 นิ้วกินไปกินมาหานิ้ว
แซ่บหลาย เราบ่ทัน
น้องเฟิร์สคนงาม นางงามตามท้องเรื่อง
ผมมาใหม่แล้ว
น้องมะปราง
แม่เป็นอะไรเป็นผู้เป็นคน
โอ้ยตายแล้ว ทีนี้แต่ก่อนกูไม่ใช่คนละ
แซ่บๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ เออบ่แม่นอันนั้นใหม่ละบ่ว่าบ่ใหม่แล้วเนาะ
มีน้องลาไอ้ย่อมพร้อมแต่
บอลเหรอ ต้องออกจากทุ่งออกเสีย
ไม่ปล่อยจะว่าย่อหัวจงงอก
ครับ คลิปนี้ไว้ใช่ไหมล่ะครับพี่น้อง คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่
งอกไม่มีนะ
มื้อนี้เมนูนึ่งปลาครับ
กูมีนะย่อมอ่ะ
คัน
ไม่เคยยอม
การรถก็จะว่างเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่งอก
ไปบ้านบรรยากาศ
แล้วก็มี
ก็จะไปใส่ผักกันเนี่ย
ป่าแจ้ว
เออไปใส่นี่มันแดงๆนะ ไปใส่หมกผักอีกเลยแบบถือจานไปย่ำเบียร์ผักมา
บ่สุกบ่
ไม่เรามาค่อยหนึ่งบ่
ครับ ครับ สวัสดีครับพี่น้อง
ไม่เคยถอนงอก
ครับผม สวัสดีครับ กินข้าวแลงกะแซ่บ ข้าวเช้ากะแซ่บ